Welcome to Roblox ครับวันนี้อยู่ใน map Fisch นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ Rod of the Depths กันนะ ซึ่งเป็นเบ็ดใหม่นะครับ อย่างแรกเราจะทำ Rod of the Depths เนี่ย เราต้องมี Enchant Relic นะครับ ที่เป็น Mutation ของ Abyssal แล้วก็ Hexes นะครับ ของตัว Hex เนี่ยแหละนะ ต่อมานะครับ เราก็ต้องไปที่ Vertigo ก่อนนะ เพื่อหากุญแจนั่นเอง ตรงนี้เลย ตรงน้ำวนเนี่ยแหละครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยก็กระโดดลงไปได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีกุญแจนะ พอกระโดดลงมาแล้วเนี่ยคุณสามารถตกปลาตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อที่จะเอากุญแจนั่นเอง หลังจากเราได้กุญแจแล้วนะครับ ก็เดินไปด้านหลังได้เลยนะ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีผีอะนั่งอยู่ข้างๆประตูนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บคอลเลกชันของ Vertigo ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ จากนั้นก็คุยกับเขาได้เลย อ่า คุยครั้งครับ แล้วก็ให้กุญแจเข้าไป จากนั้นก็จะทำการเสียบกุญแจนะครับ แล้วก็เปิดประตู ประตูเปิดแล้วเนี่ยก็จะมีปากไว้ให้เราเล่นนะ ถ้าใครมาตอนกลางคืนก็จะมืดๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวผมหาปลาแป๊บนึง อ่า แล้วก็อย่ายืนบนหินนานนะครับ เพราะว่าหินเนี่ยเวลาเรายืนค้างไว้เนี่ยมันจะร่วงลงไปนะ โอเค จากนั้นเราก็จะเข้ามาด้านในได้แล้วนะครับ ก็เดินลงไปได้เลย แล้วก็ตรงไปครับถึงด้านในเลย เมื่อมาถึงตรง Merchant นะครับ มันมืดมองไม่เห็นเลย อ่า ก็จะเดินมาทางทางขวานะ ไปที่ด้านหลัง อย่าลืมเตรียมหิน Enchant เป็น Abyssal และก็ Hex ไว้นะครับ เมื่อเดินมาแล้วเนี่ย ผมจะขึ้นไปด้านซ้ายก่อนเลยนะ ที่เป็นน้ำตกตรงนี้ ให้ทุกคนว่ายขึ้นน้ำตกไปเลยนะ แล้วก็ออกมาทางซ้ายครับ จะเห็น relic ตรงนี้นะ สัญลักษณ์ตัวอักษร เดินมาทางซ้ายครับ หยิบ Hex ขึ้นมานะครับ ตัว relic Hex นะ แล้วก็วางลงไปเลย อ่า แล้วก็ย้อนกลับไปครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างนะ แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ที่วาง relic อีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นของ Abyssal นะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ จากนั้นประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะ อย่าลืมใส่อุปกรณ์ดำน้ำด้วยนะครับ จากนั้นก็ลงไปได้เลยครับ โอ้ยผมมองไม่เห็นเลย สักครู่นะครับ ขอหยิบไฟก่อน ซูม โอเค แล้วก็ว่ายลงไปด้านล่างนะ ด้านล่างเหมือนสว่างเลย ก็สว่างอยู่นะ ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมใส่รองเท้าก่อน โอเค มีสองทางนะ ผมก็จะไปทางขวานะ แล้วก็ตรงไปได้เลยครับ ทาง ทางนี้ทางนี้ แล้วก็มีประตูขั้นตรงนี้ผมไปไม่ได้ เราอ้อมได้ไหมเอ่ย อ๋อ ทางนี้ครับ โอเค จากนั้นก็เลี้ยวซ้าย เข้าไปด้านใน ผมวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า แล้วก็ว่ายขึ้น ถูกทางแล้วครับ โอเค จากนั้นก็จะเจอเบ็ดแล้วนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะ ก็เดี๋ยวซื้อกันเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ผมไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ